สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ บ็อกกี้รสช็อกโกแลต กลับเข้าสู่ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ ตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปตามหาต้นไม้ที่ในโลกนี้มีอยู่เพียงไม่กี่ต้น แถมราคาก็ยังสูงมากๆอีกด้วย ซึ่งคุณเชียร์ก็พร้อมอยู่แล้วครับ ไปติดตามกันได้เลยกับช่วงหยิบชิ้นโบแดง
ตอนนี้ชีอยู่หน้าสวนแห่งหนึ่งนะคะ ที่ต้องบอกว่าร่มรื่นมากนะคะ อย่างงงว่าเรามาอยู่ที่ตรงนี้กันทำไมโครงการภารกิจค่ะ นี่ ชาบูชิบุฟเฟ่นะคะ by โออิชินะคะ ส่งมาแล้วว่าภารกิจของเชียร์ในวันนี้ก็คือมาตามหาต้นไม้ฟอกอากาศสุดอินเทรนด์ที่มีมูลค่าสูงถึงใบละ สองแสนห้าหมื่น บาท สองแสนห้าหมื่น บาท เราไปหากันข้างในเลยดีกว่าว่า ต้นไม้ฟอกอากาศนั้นคืออะไรค่ะทุกคนไป และบุคคลสำคัญของสถานที่แห่งนี้ค่ะพี่เอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ที่ทีแกลเลอรี่ที่นี่คือมีอะไรยังไงบ้างคะพี่เอกคะ
จริงๆตรงนี้ครับเป็นที่สะสมไม้ด่างของผมเลย ก็คือมีไม้ทั้งยืนต้นทั้งไม้ใบแล้วก็เป็นไม้หายากต่างๆ
อืม ค่ะ
ทั้งด่างและไม่ด่างเต็มไปหมดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ด่างพิเศษยังไงพี่
เอ่อการด่างของต้นไม้นะครับมันเป็นการกลายพันธุ์อ่าการกลายพันธุ์เนี่ยกว่าจะเกิดขึ้นได้เนี่ยอาจจะหนึ่งในล้านอ่าในทำตามธรรมชาตินะครับในความหายากของมันแล้วเราก็เก็บสะสมพวกนี้เอาไว้
ค่ะ ค่ะ อ๋อมันถึงมีมูลค่า
ถูกต้องครับ
ถ้าอย่างไรวันนี้เชียร์อาจจะขอให้พี่เลือกสักสามต้นมาให้เชียร์ดู
ได้
ต้นแรกเลยพี่เอกอยากจะให้เชียร์ดูต้นไหนก่อนเลยดีคะ
ครับ ก็ใกล้ๆนี่เลยก็ได้ครับ
ฮะ
ต้นนี้เลยก้านส้มด่างจริงๆแล้วมันเป็นฟิโลชนิดหนึ่งอะครับแต่ว่าก้านเป็นสีส้มเขาก็เลยเรียกว่าก้านส้ม
ฟิโล ค่ะทีนี้อย่างต้นนี้ก็คือขายเป็นต้นไหมคะหรือพี่ขายเป็นใบ
จริงๆเราขายเป็นต้นน่ะแหละครับเพียงแต่ว่าเวลาทำออกมาเป็นต้นเนี่ยเราจะนับใบขาย
ค่ะ อ่าฮะ อ๋อ
อ่า ซึ่งที่เราเห็นใบไซส์ขนาดเนี้ยครับก็อยู่ที่ประมาณสักหกหมื่นบาทต่อใบหกหมื่นบาทต่อใบ
หกหมื่นบาท
ใช่ใช่แต่ต้อง
นี่กำลังจะจับเลยไม่กล้าจับเลยพี่
ครับจับได้ครับจับได้ครับ
คุณพี่
หกหมื่นบาทต่อใบแต่ว่าเราต้องทำรากอะไรให้เขาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือขายเป็นต้นอ่ะแล้วดูว่าต้นนั้นมีกี่ใบ นะครับ
แล้วคืออย่างอย่างที่เป็นสีเหลืองๆอย่างนี้นี่คือ
คือการด่างของมันครับ
ตัวนี่คือดี
ใช่ดีดีมากครับจะเป็นอย่างนั้น
กำลังจะบอกเลยว่าถ้าเหลืองคือไม่ดีนี่คือจะจะสั่งให้กลับไปเขียวเลยอะ
ครับไม่ใช่ครับ
เขียวเดี๋ยวนี้เลยอะ
ไม่เขียวว่าราคาถูกครับ
อ๋อถ้าเขียวคือถูก
ใช่ครับถ้าเหลืองนี่ก็ก็แพงเลยครับ
อ๋อ แสดงว่ามูลค่าต่อใบจะไม่เท่ากันปะคะ
ไม่เท่ากันครับส่วนใหญ่ถ้าด่างเนี่ยก็จะเป็น
อ่ะ อืม
เวลาเขานับนับขายเนี่ยเขาจะนับแต่ใบด่างครับครับ
อย่างนี้ก็คือนับ
นับครับนับ
และอย่างนี้อะคะ
ก็นับได้ครับอย่างเงี้ยครับนับอย่างเงี้ยก็นับเป็นใบได้เลยอย่างนี้จะสวยมากอย่างเงี้ยใบนี้จะสวยมาก
นับได้ อ่ะอ่ะ อย่างนี้คือดีเลย
โอ้ดีมากๆเลยครับอย่างนี้
อุ้ยดีมากๆแต่แม่โอ้โหขนลุกไปหมดเลยดีมากๆสมมุติใบนี้เลยพี่เชียร์ขอใบนี้เลยสวยแบบเนี้ยเท่าไหร่คะ
ครับ ใช่ครับครับ ก็ประมาณห้าหกหมื่นนะครับต่อใบ
ห้าหกหมื่นห้าหกหมื่น
ครับผม
แม่ แม่แม่นับดู
ครับ
ว่าต้นนี้มีกี่ใบ
ประมาณสิบกว่าใบยี่สิบใบยี่สิบใบครับยี่สิบใบห้าหมื่นคูณยี่สิบเป็นเท่าไหร่โหเท่าไหร่วะเนี่ย
มีสิบกว่ายี่สิบใบอะได้อะ ห้าหมื่นเฉลี่ยเลยนะ โอ้โหอ่ะสิบใบห้าแสนอ่ะยี่สิบใบ
ครับ
เนี่ยหนึ่งล้านบาท
ครับประมาณนี้ครับ
โหนี่แค่ต้นแรกยังกรุบกรอบขนาดนี้
ครับ
ต้นต่อไปเลยได้ไหมคะ
ได้ครับเชิญครับ
อ่ะเชิญเลยค่ะพี่ไปค่ะ
ครับขอบคุณครับ
แล้วไปอยู่ตรงนี้นะคะคือพี่เอกบอกว่าเป็นสวนย่อมๆไม่ได้ใหญ่มากแต่เชียร์ถามเลยตรงๆมูลค่าตรงนี้ค่ะพี่ประมาณเท่าไหร่ได้
ครับผม ครับผม ครับ โอ้ เขาร่วมๆน่าจะร้อยกว่าครับร้อยกว่า
ร้อยกว่าชนิด
ร้อยกว่าล้านนะร้อยกว่าล้านนะครับ
ร้อยกว่าล้าน
ประมาณนั้นนะครับ
พี่
แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะขายนะหมายถึงว่าบางต้นอ่ะมันหายากมากๆแทบจะมีต้นเดียวในโลกอะไรเงี้ยก็มีครับ
โอ้โห
เออเออบางทีต้องแลกไม้กันมาครับกว่าจะได้ต้นไม้พวกนี้มา
โอ้โห
ครับ
อากาศก็ร้อนมากแต่ดิฉันขนลุกไปหมดแล้ว
ครับผม
ย่อมย่อมตรงนี้คือร้อยกว่าล้านมูลค่าอย่างนั้นได้เลยใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นครับประมาณ
อุ้ยไม่แปลกใจแล้วว่าภารกิจเชียร์ทำไมใบนั้นเนี่ยถึงแบบแค่ใบเดียวสองแสนห้าหมื่นบาท
ครับผม
แต่พี่บอกว่าต้นต่อมานี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ไม่ธรรมดาครับตัวนี้หายาก
คือต้นไหนคะผมเชื่อว่าตรงนี้ต้นไหนก็ได้แล้วอะ
ครับต้นนี้ดีกว่าครับต้นนี้ เป็นมอนสเตอร่าชนิดหนึ่งครับ
มอนสเตอร่า
เรียกว่ามอนสเตอร่าโอบิกัวยิ่งบางเส้นยิ่งบางเนี่ยยิ่งหายากครับยิ่งแบบยิ่งโตยิ่งยิ่งสวยครับพวกนี้
โอ้เดี๋ยวนะเส้นยิ่งบางคืออย่างนี้เลยนี่นี่เนี่ยแทบจะขาดละ
ครับมันจะบางมากครับใช่ครับใช่
ถ้าขาดพี่จะตีมือเชียร์ไหมคะเชียร์มือสั่นแล้วเนี่ย
ครับก็นิดนึงอะครับ
เก็บมืออะไร
ครับครับ
มอนสเตอร่า
โอบิกัว
โอบิกัว
ครับผม
แค่เรียกชื่อก็ยากแล้วนะคะชื่อยังแพงเลยนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
พี่ขายเป็นใบหรือขายเป็นอะไรคะ
จริงๆก็เราขายเป็นต้นนั่นแหละแต่ว่าเรานับใบว่าต้นนั้นน่ะมีกี่ใบ
เป็นต้น อ่าฮะ
อ่าตอนนี้ผมขายล่าสุดไปก็ใบละประมาณหนึ่งแสนนะครับ
ใบละ หนึ่งแสนหนึ่งแสน
ครับประมาณใบละหนึ่งแสน
ใบใบนี้หนึ่งแสน
อ่าประมาณนี้ครับหนึ่งแสน อ่านับใบกันดูดีกว่า
หูหูร้อนไปหมดแล้วเดี๋ยวนะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ดเอามีข้างล่างอีก
ครับ ครับอันนั้นแถมให้แถมให้เอาสิบใบพอ
เอาสิบใบแถมหนึ่ง
ครับเอาแถมให้ครับนี่ร้านเดียว
ล้านเดียว
ครับร้านเดียวพอเดี๋ยว
พี่คะ
เดี๋ยวส่งให้ถึงบ้านเลยครับตอนนี้
โอ้โห มัน
ครับ
มันใครก็ต้องส่งอ่ะต้นนี้คือหนึ่งล้านบาทนะคุณผู้ชม
ครับ ครับ ประมาณนี้ครับ
โอ้แต่ราคาขนาดนี้นี่ใครคือกลุ่มคนที่มาซื้อบ้างคะพี่ปกติแล้ว
จริงๆกลุ่มเนี่ยมีหลายถ้ากลุ่มเมืองไทยก็เป็นนักสะสมเมืองไทยกับ
ค่ะ
กับพ่อค้าแม่ค้าที่ รับรับไปขายเมืองนอกด้วยแล้วก็ขายให้
อ่าฮะ
end user ขายให้คนนักสะสม
ค่ะ
อ่าก็มีหลายกลุ่มอะครับ
เชื่อว่าต้องมีเหล่าดาราอ่ะ
ก็มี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 เดี๋ยวมีมียกตัวอย่าง
ต้องมีนะ มีเหรอพี่ ยกตัวอย่าง
เดี๋ยวอ่าสองต้นนี้สองต้นนี้ครับ
สองต้นนี้คืออะไรคะอ่ะ
คู่กันฮะเป็นภูฉลุด่างครับนี่ภูฉลุด่าง
เอ๊ะอันนี้ก็คือไม่เหมือน
ไม่เหมือนครับเนี่ยอันนี้ภูฉลุด่างที่ที่รูรูมันจะเล็กกว่าเห็นไหมฮะรูรูมันจะไม่ได้กว้างแบบต้นนั้น
อ๋อนี่ไง มีความต่างแต่ว่าสองต้นนี้คือทำไมคะ
ต้นนี้ของน้องเบลครับน้องเบลล่า
อ๋อของเบลล่า
ใช่ต้นนี้ของเบลล่าฝากไว้
เอ๊ะ อย่าบอกนะอันนี้คือพี่เวีย
ใช่อันนี้ต้นของพี่เวียครับ
อ๋อพี่เวียกับเบลล่าวันนี้มาเป็นแขกให้เราด้วยนะคะ
ครับเนี่ย ครับครับนี่ครับ
ยินดีต้อนรับนะคะพี่เวียกับเบลล่า
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอุ้ยพี่พากให้ด้วยอ่ะน่ารัก
ครับ ครับครับ
แล้วคืออย่างต้นนี้นี่คือเท่าไหร่คะพี่
ก็ตกใบละสองหมื่นห้าครับก็แสนกว่าบาทครับตอนนี้
ต้นนี้แสนกว่าบาท
ใช่ฮะ
อย่างนี้ถ้าเขาโตไปมูลค่าก็ต้องเพิ่มอีก
ใช่ครับใช่
โอ้ดูดิ ใบเนี่ยถ้าเทียบกับหน้าเชียร์คือน้อยมากเลยนี่แสนกว่าบาทอันนี้ด้วยป่ะคะ
ครับ อ่าประมาณเท่ากันครับ
โอ้ก็คือเขายุ่งเขาเลยฝากไว้แต่ปกติพี่รับฝากไหม
ครับ ไม่รับครับไม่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 รับ
ไม่ได้รับใช่ไหม เออไม่ได้รับนะคะ
ครับไม่รับครับ
อันนี้คือเป็นความรู้จักแล้วก็ฝากไว้ด้วยความจำเป็นนะคะ
ครับครับ
โอ้นี่มีต้นเซเลบอยู่ที่นี่ด้วยโอ้ดีใจได้เจอนะลูกอ่ะอ่ะอ่ะ
ครับ ครับผม ครับ จะซื้อสักต้นไหมครับ
เอ่อเดี๋ยว
เดี๋ยวนับ
เอ่อชื่นชมของพี่เบียร์กับเบลล่าดีกว่านะคะ
ได้ครับได้ ครับ
เพราะว่าเรายังมีต้นที่เราต้องซื้อ
อ่ะ
ต้นสุดท้ายจะเล่นต้องเล่นให้ใหญ่
ครับ ใช่ครับ
เอาเลยไหมพี่
ครับเดี๋ยวเราไปเอาเงินติดล้อ
ไป
ครับ
ไปเบิกเงินแล้วมาซื้อไปนะคะ
ครับ
ต้นที่สุดที่ทุกคนรอคอยพี่เอกคือ
ทางนี้ครับผม
อ๋อนี่เอ้ยเชื่อว่าเชื่อเคยเห็นนะรูปทรงแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่คือชื่อเขา
มอนสเตอร่า
มอนสเตอร่า
เดลิโอซา มิ้น
ชื่อยาวมาก
ครับมิ้นก็คือความด่างของมันอาจจะเป็นเขียวมิ้นเห็นไหม
ค่ะ
ปกติเราจะเห็นด่างเหลืองด่างขาวแต่อันนี้เป็นด่างเขียวมิ้น
ค่ะ อ๋อนี่คือด่างเขียวมิ้น
ใช่ครับ
และนี่ก็คือต้นที่จะตามหาว่าใบเขาต่อใบเนี่ยสองแสนห้าหมื่นบาท
ใช่ครับผม
โอ้โหขายเป็นใบ
ครับก็คือขายทั้งต้นนี่แหละแต่ว่าต้องนับใบขาย
ค่ะ เช่นกัน
ครับก็มีทั้งหมดสี่ใบ
ต้นนี้หนึ่งล้านบาท
ครับผม
สี่ใบนี้หนึ่งล้านบาทคุณผู้ชม
แต่แต่ไม่ขายแต่แต่ไม่ขายนะอันนี้เป็นแม่แม่พันธุ์นะเป็นแม่พันธุ์เอาไว้ทำจำนวนต่อ
อ๋อแต่ไม่ขายเหรอคะ อ่า อันนี้คือสวยมากๆเลยไหมพี่
ครับ
อุ้ยสวยจริง
เห็นไหมเขียวอ่อนเข้าไปข้างในสีด่าง มัน
ๆโอ้คือต้องมาดูใกล้ๆนะ
เขียวมิ้นท์นะฮะเขียวมิ้นท์แต่จริงๆอันนี้อันนี้จะชัดกว่า
เนี่ยจะมี อันนี้ชัดมาก
อ่าอันนี้ชัดมากนี่
นี่นี่เป็นอย่างนี้
อ่าจะเป็นอย่างนี้ฮะมันจะมีเขียวเข้าไปในด่าง ด่างครีมอะครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าเขียวมิ้นท์อย่างนี้
โอ้ นี่เรียกว่าเขียวมิ้น
ใช่ครับไอ้เรื่องความด่างของของมอนมิ้นท์เนี่ย
ค่ะ
ปกติแล้วมอนสเตอร่าทั่วไปเนี่ยครับด่างของเขาจะเป็นทางด่างเหลืองด่างขาวอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าความเป็นมิ้นท์เนี่ยมันจะเกิดจากการกลายพันธุ์ที่ซ้อนเข้าไปอีกทีหนึ่งซึ่งมันจะยากกว่าการด่างตอนตอนแรกเราบอกว่าหนึ่งล้านต้น
ค่ะ ค่ะ
จะด่างแค่หนึ่งต้นใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้มันจะเหนือกว่านั้นอีกลงย่อยเข้าไปอีกก็คือพอได้อย่างเงี้ยอีกอีกหนึ่งล้านต้นอ่ะอาจจะได้อย่างเงี้ยแค่หนึ่งต้นอีกทีหนึ่ง
ค่ะ โอ้
อืม
เรียกได้ว่าโอกาสที่เราจะได้ต้นที่สวยงามแบบนี้เนี่ยคือหนึ่งในล้านล้านอย่างนี้ได้เลยไหมพี่เอก
อย่างได้ได้ฮะอย่างนี้ได้เลย
ไม่แปลกใจเลยอะว่าทำไมมูลค่าเขาต่อใบคือ สองแสนห้าหมื่น บาท
ครับผม
แล้วทำไมไม่ใช่แค่ในเมืองไทยทั่วโลกต้องการ
ครับผม
และทั่วโลกครอบครองก็มีไม่เยอะแต่วันนี้เราได้เห็นที่นี่ในรายการของเราวันนี้
ครับผม ครับผม
งั้นต้องมอบให้แล้วค่ะหยิบชิ้นโบแดงนะคะ ขอติดโบให้กับต้นมอนมิ้นต้นนี้ให้พี่เอกเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้เรียกได้ว่าวันนี้นะคะ หยิบชิ้นโบแดงเราอิ่มเอมมากเลยนะคะ มาเจอต้นไม้ที่ความต้องการระดับโลกขนาดนี้นะคะ สัปดาห์หน้านะคะสำหรับ The Red Ribbon นะคะไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบนะคะ จะพาไปเจอเรื่องราวสุดล้ำค่านะคะ สุดอลังการที่ไหนหยิบชิ้นโบแดงรับรองว่าว้าวอย่างแน่นอนเลยนะคะ ติดตามได้ทุกวันอาทิตย์ ห้าโมงเย็นทางช่อง สาม กดหมายเลข สามสิบสาม แห่งนี้ วันนี้เชียร์กับพี่เอกลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์